ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jumbo นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Dragonica นะครับผมเป็น map คลาสสิกซึ่งเปิดมาวันที่สองเนี่ยเพิ่ง open มาวันที่สองนี่มันหมาดเลยเล่นผมเล่นมาสามวันแล้วนะผมตอนนี้ก็เวลสี่สิบสี่อยู่นะ เออยังไม่ตันสี่สิบห้าตันเดี๋ยวดู ranking ก่อนว่าคนที่เวลเยอะที่สุด คนที่สี่สิบห้ามีกี่คนแล้ว มีประมาณสิบสี่คนนะครับผมเวลสี่สิบห้าแล้วโอ้ขยันแท้ขยันเวลกันจริง โอเควันนี้จะมาสอนเบื้องต้นนะผมเบื้องต้นสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้การเติมเงินแล้วซื้ออะไรคุ้มที่สุดการออฟโซยังไงโซสำคัญยังไงแล้วก็ตีบวกยังไง quest วิธีเดิน quest ให้เร็วเวลให้เร็วอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี้ยทำยังไงมาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าเติมมาแล้วซื้ออะไรคุ้มที่สุดนะครับผมอย่างแรกเลยผมแนะนำว่าเป็นกระเป๋านะกระเป๋าเก็บของ ไอ้สองชิ้นนี้ก็จะมีกระเป๋ารูปดาบอย่างเงี้ยกับกระเป๋ารูปกล่องนะครับผมซึ่งจะเก็บรูปกล่องก็จะเก็บ item quest ได้ดีขึ้นเก็บอ่าคริสตัลอย่างนี้สำคัญนะอย่าไปทิ้งนะแล้วก็รูปดาบไปเก็บพวกอุปกรณ์ได้ดีขึ้นนะผมอุปกรณ์ได้เยอะขึ้นอ่ะเอาอย่างนั้นแล้วก็สิ่งที่คุ้มรองลงมาอ่าสิ่งที่คุ้มสุดๆเลยก็คือหมูหมูเนี่ยจะอยู่ในช่องนี้ครับผมช่องสัตว์เลี้ยง ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะเปิดมาที่ช่องนี้เลยหมูหมูมันดียังไงนะครับผมส่วนตัวหมูมันไม่ได้ดีอะไรมากหรอก แต่ว่าสิ่งที่มันดีก็คือชุดมันนะครับผมนี่ชุด จะเห็นได้ว่าชุดจะแบบ เอ่อ บวกอ่า อี เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็จะมี Max เอ็ม พี สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะหมวกเนี่ยแต่ที่สำคัญก็คือไอ้นี่แหละครับธงครับ แชร์ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือเราจะเวลเร็วขึ้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเวลเร็วขึ้นก็คือคูณ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละพูดภาษาบ้านๆเลยเนาะแล้วก็ cash ที่เหลือเอาไปทำอะไรถ้าไม่ซื้อกระเป๋าก็เอามาอัด อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ครับเนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งจุดห้า เนี่ย อัดไปเลย ยังไงก็เวลยาวๆแน่นอนแล้วก็เรื่องที่สองก็คือออฟโซยังไงนะผม สมมุติว่าใครที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไอ้ตัวละครตัวผู้หญิงก่อน ตัวละครผู้หญิงผมสั้นอยู่ไหนวะเมืองนี้มีอยู่ไม่ใช่หรอ อยู่แถวๆนี้ละมั้งถ้าไม่มีผมจะไปอ่าแมปกลางละ แบบนี้ก็น่าจะมีอยู่ถ้าจำไม่ผิด อันนี้พ่อค้านี่นี่นี่ตัวผู้หญิงผมสีเหลืองตัวนี้นะครับผม ออฟโซคืออะไรออฟโซก็คือการเลื่อนระดับของอุปกรณ์นะ เนี่ยจากขอบขาวอย่างนี้นะครับผม ขอบขาวจะสังเกตได้ว่าไม่มีออฟอะไรเพิ่มขึ้นมานะแต่ถ้าเป็นขอบเขียว
소울 크래프 트 를 나보 다 잘 다루는 사람은 없 지.
ก็จะเพิ่มออฟขึ้นมาหนึ่งออฟ แล้วก็ damage จะแรงขึ้นถ้าถ้าเป็นขอบฟ้าก็จะออฟขึ้นมาสองออฟแล้วก็ damage แรงขึ้นก็ขอบเขียวอะไรประมาณนี้นะผมวิธีการออฟโซเพิ่มขึ้นก็ไม่ยากนะฮะ
무엇을 도와드릴 까요?
นี่เราถอดอาวุธออกมา
당신 이 무엇을 필요로 하는지 눈 빛이 말하고 있군 요.
ปุ๊บ นี่คือวิธีการออฟโซนะ เพิ่มระดับอันนี้คือผมจะเพิ่มจากสีเขียวเป็นสีฟ้านะผมใช้โซโซหาจากไหนหลายๆคนก็ถามนะผมโซเกิดจากการที่เราเอาอุปกรณ์เนี่ยมากดคลิกที่รูปค้อนอุปกรณ์กดทุบเราก็จะได้โซมานะผมแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่า สีเขียวเป็นสีฟ้ามีโอกาสแตกนะครับผม
물건 이 들 어왔 습니다.
สีขาวมาสีเขียวไม่มีโอกาสแตกนะสีขาวมาสีเขียวก็คือใช้ได้เลย
소울 나보다 잘 다루 는 사람 은 없 지.
แล้วถ้าสมมุติว่ามันติดสีเหลืองๆอย่างนี้ทำยังไงครับผมก็คือ เราอะเอาไอโซที่เราทุบได้มาใช่ไหม
무엇을 도와드 릴까요?
เรามาแลกกับตัวนี้ แลกเนี่ยแลกกระดาษนี้มานะครับผมแลกกระดาษมาสักหนึ่งอัน ก็จะได้กระดาษไอ้ตัวนี้มาม้วนคัมภีร์สีส้มๆแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ใช้ได้เลย ปุ๊บ อ่ะเราก็จะมีโอกาสได้ออฟเขียวออฟฟ้าออฟส้มเลยนะมีโอกาสได้ออฟส้มด้วยออฟส้มนี่คือของดีสุดๆด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการตีบวกนะไปเร็วๆการตีบวกก็ไม่ยุ่ง
소울 크래프트를 나보다
드래 곤의 비늘로 만든
ยากอะไรมากมายฮะผมว่าจะตีบวกปีกอยู่แล้ว
나 반 갑구만.
นี่ การตีบวกก็จะใช้อุปกรณ์ตามนี้เลย
그 래, 용은 몇 마리 나 해치웠나?
กดมาที่ blacksmith นะครับผมกดอัปเกรดแล้วก็ตีบวกหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าตีบวกกันยังไง ก็กดไปเลย นี่ฮะ ถ้าบวกหนึ่งก็จะใช้ผงเหลืองหนึ่งนะครับผมถ้าบวกสองก็จะใช้ผงเหลืองสอง
이건
บวกสามก็จะใช้ผงเหลืองสามบวกสี่ก็จะใช้ผงเหลืองสี่นะครับผม
이놈의 열기는 익숙해지질 않네.
บวกหนึ่งถึงบวกสามโอกาสติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่บวกสี่มีโอกาสแตก แล้วก็บวกสี่ไปบวกห้าก็มีโอกาสแตกเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นแตกถ้าแตกปุ๊บจะลดมาเหลือศูนย์อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน ปุ๊บอ่าติดโอเคบวกห้าโอเคปีกบวกห้าโอเคแล้วไม่ขออะไรมาก ปีกบวกห้า ผมก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาอ่าโอเคแล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วก็คือเดิน quest ยังไงให้รวดเร็วนะครับผม เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบผมแนะนำว่า
좋은 무기는 좋 은 주인을 만나 야 하지.
ทำ quest เหลืองทุก quest เลยนะครับผมทำ quest เหลืองเป็นหลักอะ ไล่เดินไอ้ quest รองเป็นหลักนะครับผม quest แดงก็ทำไปพร้อมกับเวลแหละแต่เน้น quest รองนะเพราะว่า quest รองเลเวลต่ำๆยัง อี เอ็กซ์ พี ดีมากอันนี้สำหรับเลเวลหนึ่งถึงสามสิบนะครับผมแต่ถ้าเลเวลสามสิบแล้วเน้น quest แดงไปเลยเน้น quest แดงอย่างเดียวแล้วก็วนเอานะครับผมวนวนดันนะฮะ วนดันจะมีแถบไอ้นี่แสดงอยู่นะแถบ อี เอ็กซ์ พี ยิ่งวนนาน อี เอ็กซ์ พี ยิ่งได้นานนะดันเดิมซ้ำ
이거 마 셔도 되는 걸까?
แล้วก็วิธีดู quest ดู quest ยังไงนะครับผมเพื่อนๆหลายคนถามว่า quest เปลี่ยนอาชีพต้องทำยังไงบ้างเนี่ยกดกดตัว J ขึ้นมานะผมเข้ามาตรง quest แล้วก็จะมีดู quest หลักอ่ะเราสามารถกดดู quest หลักตรงนี้ได้ quest เปลี่ยนอาชีพที่หนึ่งมันต้องการอ่าภารกิจอะไรบ้างก็กดมาดูตรงนี้ได้นะผมมันต้องการอะไรบ้าง อย่างนี้แล้วก็ quest เปลี่ยนอาชีพ quest ที่สองนี่เพื่อนๆหลายๆหลายๆคนถามเยอะมากเลย ก็คือมันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยก็คือทำ quest ตั้งแต่ตามนี้เลยช่วยอธิบาย หินจารึกที่เห็นด้วยเนี่ยก็คือต้องไล่
찰 의 왠 지
quest มาตามนี้นะครับ
이
ถึงจะเป็นอาชีพอ่าคลาสที่สองได้นะ นี่เลย quest มาตามนี้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการไล่อีอ่าไล่ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ไล่ quest นะก็ท้ายที่สุดนี้มีการแจกโค้ดด้วยนะครับผม รีบไป
좋은 무기 는 좋 은 주인 을 만나야 하 지.
กดใส่โค้ดก่อนนะเดี๋ยววิธีการแจกโค้ดเดี๋ยวมีวิธีการแจกโค้ดด้วยเดี๋ยวผมสอนการไอ้นี่โค้ดไปด้วยเลยแล้วกันหน้าเกม Dragonica ปุ๊บกดคลิกเข้าไปอันแรกใช่ไหมแล้วก็เรากด login เลยฮะอ่าพอเข้า ไอ ดี เสร็จนะครับผมให้มาตรงนี้กิจกรรมมันจะมีกิจกรรมกรอกโค้ดนะครับผมกดกรอกโค้ดแล้วก็ยืนยันแล้วเราก็ใส่โค้ดที่ได้มาเมื่อกี้เลยเนี่ยโค้ดตัวนี้นะเนี่ยโค้ดตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรมที่รับของโปรโมชั่นนะสำหรับเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่เขาชอบถามกัน ว่ากิจกรรมรับของโปรโมชั่นมันหายังไงนะ ก็มากดรับตรงนี้เลยได้เลย โอเคผมคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะสำหรับมือใหม่ที่สมควรรู้นะผม วันนี้ช่อง My jumbo ขอลาคุณเพื่อนอ่าเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะผมขอบคุณครับ